ลม วิว เจ้าแผ่วช่วยปลิวมาปลอบใจ ข้า ยิ่งกระพือหอมไฟที่เริง รา ลมลวกอุราที่แสนสุดร้อน ร้อน คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักล่องลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมไหว วัน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณีวานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสง ดาว คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักลองลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมวายวน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณี วานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสงดาว ตราบนี้ รันดร สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เรา คงต้องมาคุยกัน ในเรื่องราว ของความขัดแย้ง ทางการเมืองรอบใหม่ เป็นปรากฏการณ์ของความขัดแย้งรอบใหม่ที่ กำลังก่อตัวขึ้นมานะฮะ ด้านหนึ่ง จะเห็นได้ว่า มีการ ขอให้ถอนประกัน แกนนำนปช.ในขณะที่เรากำลังพยายามที่จะประกันตัวมวลชนที่เหลือทั้งหมด นะฮะ ก็เรียกว่า ความพยายามที่จะถอนประกันเนี่ยมี นะนี่เป็นในส่วน การกระทำ ต่อในส่วนของฝั่งคนเสื้อแดง นะฮะ อีกส่วนหนึ่งนะฮะที่เป็นปรากฏการณ์ ซึ่งในเรื่องของการพยายามจะ
มีการถอนประกันแกนนำเนี่ยนะคะก็เราจะเห็นตั้งแต่ปรากฏการณ์ที่คุณจตุพรนะคะแล้วจะมาวันที่ 9 วันที่ 9 นี้ก็จะมีการถอนแกนนำคนอื่นๆด้วย นี่เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งเราจะคุยในครึ่งแรก และในครึ่งหลังของวันนี้เราคงจะพูดถึงปรากฏการณ์ความขัดแย้งที่แสดงออก ที่ไม่ว่าจะเป็นพันธมิตร นะคะ ที่จะ มีการยื่นออกมาชุมนุมนะคะยื่นข้อเรียกร้องต่อรัฐบาลให้เอาพรบปรองดองออก นะแล้วก็เพื่อที่จะบอกว่า ถ้ามิฉะนั้นก็จะมีการชุมนุมอย่างยาว ปรากฏการณ์สองอย่างเนี่ยเกิดขึ้นพร้อมกัน ในส่วนที่เป็นการแสดงออกถึงการถูกกระทำเช่นเดิม ก็คือ ฝั่ง เครือข่ายระบอบอำมาตย์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรประชาชน เพื่อประชาธิปไตย นะหรือแม้ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายของอำนาจรัฐ หรือส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในฐานะผู้กระทำต่างๆก็ตาม นะ เปลี่ยนจากรับ มาเป็นรุก ในขณะที่ ฝั่งของ ประชาชน เปลี่ยนจากรุก กลายมาเป็นรับ เพราะนั้นเราจะเห็นว่าในสภาพที่ทั้งสองข้างเนี่ย มีกำลังดุลกันอยู่ระดับหนึ่ง ก็คือฝั่งประชาธิปไตยนั้น นะ ชัยชนะของประชาชนจากการเลือกตั้งการจัดตั้งรัฐบาล และสามารถอยู่มาได้1 ปี ถือว่าเป็นอยู่ใน ท่าที่รุกและรุกต่อ ในความพยายามที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญลบล้างผลพวงการทำรัฐประหารหรือการที่มีสสจำนวนหนึ่งเสนอพรบปรองดอง นะนี่เป็นท่วงท่ารุก ของฝ่ายประชาธิปไตย นะแต่ว่า อาจจะเป็นเชิงยุทธวิธีหรืออย่างไรก็ตามการถอยของฝ่ายพรรคเพื่อไทย ของสภานิติบัญญัติของอำนาจนิติบัญญัติคือรัฐสภา นะแล้วการที่ใช้ยุทธวิธีให้รัฐบาลเดินหน้าทำงาน ซึ่งยุทธวิธีนี้ ที่ให้รัฐบาลเดินหน้าทำงานเนี่ย ต้องถือว่าเป็นยุทธวิธี ที่ดี เพราะ รัฐบาลจะได้มีสมาธิทำงาน แล้วก็ทำให้ประชาชนมีความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นเวลาที่ผ่านมา1 ปี นั้นเชื่อว่าประชาชนยังมีความเชื่อมั่นรัฐบาล ให้ความไว้วางใจรัฐบาล แต่กำลังทอดสายตามาดูเกมของรัฐสภา ดูปัญหาประเด็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญดูปัญหาของพันธมิตร นั่นหมายความว่ารัฐบาลใช้วิธีแยก ให้รัฐบาลเดินหน้าทำงาน แล้วให้สภา นะฮะ ดำเนินการตามวิถีทางรัฐสภาซึ่งก็ไปด้วยดีพอสมควร แต่ว่าการถอย ที่จะให้อำนาจตุลาการรัฐธรรมนูญ ให้มาเหนือกว่ารัฐสภาก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากฝ่ายประชาธิปไตย ทั้งหลายว่าอันนี้ทำให้ดุลอำนาจมันเปลี่ยน แต่อันนี้เรามองแล้วก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นเชิงยุทธวิธีใดก็ตามแต่เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดเราก็จะเห็นว่า นี่เป็นการ จากรุก ก็มาเป็นฝ่ายรับ โดยมีการถอยทางยุทธวิธี ระดับหนึ่งพอสมควร และเมื่อเป็นเช่นนี้อีกฝั่งหนึ่งในเครือข่ายอำมาตย์ ก็รุกต่อ เพราะเห็นว่า รุกครั้งแรกก็คือเมื่อเอาพรบปรองดองแล้วพันธมิตรก็มาอยู่ชุมนุม นะฮะ มาชุมนุม จากนั้น นะฮะ เมื่อรัฐบาล ไม่ใช่รัฐบาลขออภัยเมื่อรัฐสภาถอยในเรื่องพรบปรองดอง ก็เลิกนะฮะพันธมิตรเลิก เมื่อมีการเดินหน้า ในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะฮะ ก็ เกิดวิวาทะรอบใหม่ นะฮะเพราะว่าเมื่อรัฐสภาถอยไม่ได้เดินหน้าวาระสามเพราะนั้นมันก็จะมีสองเรื่องหนึ่งพรบปรองดองสองนะฮะก็จะเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะแต่เรื่องสำคัญ เรื่องที่สามก็คือการดำรงอยู่ของรัฐบาล แน่นอนในฝั่งประชาชนก็มีความเห็นเป็นเอกภาพว่า รัฐบาล อย่างไรเสียควรจะอยู่ให้นานที่สุดอย่างชอบธรรมคือไม่ได้อยู่อย่างไม่ชอบธรรมแต่ในฝ่ายประชาชนก็มีความเห็นด้วยว่าการอยู่ของรัฐบาลนั้นต้องไม่ทำให้การต่อสู้ของประชาชน พ่ายแพ้เสียหายนะคะเพราะว่ามันมีความเชื่อมโยงกันอยู่เหมือนกัน ยุทธวิธีในการถอยนั้นในการต่อสู้นั้นเป็นไปได้และรับได้ นะคะ ถ้าถอย ทางยุทธวิธี แต่ต้องไม่ใช่การถอยทางยุทธศาสตร์ การถอยทางยุทธวิธีต้องไม่ใช่การถอยทางยุทธศาสตร์นะฮะเพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ย แทนที่จะจากรุก มาเป็นรับแล้วกลายเป็นถอยนะฮะ ถ้าทางยุทธศาสตร์นี่ก็ ไม่น่าจะเหมาะสมเพราะนั่น เป็นการส่งสัญญาณแห่งความพ่ายแพ้ของประชาชนด้วยเช่นกัน ทีนี้ถ้าเรามาวิเคราะห์นะฮะว่าในสถานการณ์รอบใหม่เนี่ย ปรากฏการณ์นะฮะ ปรากฏการณ์ที่เรามองเห็น ก็คือ ปัญหาพรบปรองดองปัญหาการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ปัญหาการพยายามจะถอนประกัน นะฮะอันเนื่องมาจาก เรื่องราวที่ แกนนำ มีการปราศัยหรือมีการแถลงข่าวก็ตามทั้งหมดนี้มีความเชื่อมโยงกันหมดจนกระทั่งการที่พันธมิตรลุกขึ้นมานะฮะแน่นอนที่วันที่ดิฉันคุยอยู่กับพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นการอัดล่วงหน้าในเวลาหนึ่งเพราะว่าเรามีภารกิจ ในวันหยุดนะฮะซึ่ง เราจำเป็นที่จะต้องไปพบพี่น้องแต่อย่างไรเสียทั้งหมดนี้เป็นเรื่องหลักๆ ที่มันเป็นการวิเคราะห์นะฮะเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนกัน ดังที่ดิฉันได้กล่าวแล้วก็คือว่ายุทธวิธีถอยได้ แต่ยุทธศาสตร์ถอยไม่ได้ เพราะนั้นยุทธศาสตร์ของเราคืออะไรนั่นก็คือการเดินหน้าที่จะลบล้างผลพวงการทำรัฐประหาร การเดินหน้าที่ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างน้อยก็เป็นความยินดีที่ว่า ทางพรรคเพื่อไทยยืนยันว่า จะเดินหน้าในการแก้ไขรัฐธรรมนูญและยังพยายามที่จะยืนให้เห็นว่าการใช้สสร.น่าจะมีประโยชน์กว่าเรียนเห็นด้วย เพราะว่า ถ้าเราแยกภารกิจที่ชาญฉลาดก็คือรัฐบาลเดินหน้า รัฐสภาก็ต้องทำงานรัฐสภาเพราะมีกฎหมายมากมาย แล้วให้สสร.กับคณะผู้ร่างรัฐธรรมนูญทำงาน เราต้องแบ่งงานกันทำแต่นี่แบ่งงานนี้ไม่ใช่แบบที่ จะเรื่องถอนประกันนะเดี๋ยวซึ่งเราจะไปคุยกันในครึ่งหลัง แบ่งงานกันทำ ก็เป็นการแบ่งภาระหน้าที่ตาม อำนาจหน้าที่รัฐบาลก็ต้องบริหารประเทศไปเพื่อที่จะให้เศรษฐกิจนะฮะ การเมืองสังคมนั้นเนี่ยยังดำเนินไปได้ประชาชนมีความ อบอุ่นมีความเชื่อมั่นว่าแม้จะมีความขัดแย้งทางความคิดอย่างไรก็ตาม แต่เรามีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ที่พยายามทำหน้าที่อยู่นี่เป็นข้อเด่น ของพรรคเพื่อไทยที่จะต้อง เดินหน้าต่อไป รัฐสภาก็เหมือนกันมีหน้าที่อะไรก็มีหน้าที่ที่จะต้องเขียนกฎหมายขณะนี้มีปัญหามากมายเนี่ยยังไม่อยากจะพูดด้วยซ้ำว่าแม้กระทั่งตุลาการรัฐธรรมนูญ มาตรา 300 ของรัฐธรรมนูญ 50 นี้เขียนเอาไว้ นะฮะพูดถึงคณะตุลาการรัฐธรรมนูญอันมาจาก รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวคมช. 2549 นะ แล้วมาเขียนว่าจากตุลาการรัฐธรรมนูญ 2549 มาเป็นศาลรัฐธรรมนูญ นะฮะทีนี้ที่สำคัญก็คือในมาตรา 300 เนี่ย นะ พูดถึงว่า พูดถึงการทำงานเนี่ยว่า ให้บทบัญญัติมาตรา 35 วรรค 2 วรรค 3 วรรค 4 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราว นะฮะ พุทธศักราช 2549 ยังคงมีผลใช้บังคับต่อไป จนกว่าจะมีการตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ มาใช้บังคับนี่หมายความว่าอะไร ความจริงแล้วเนี่ย ขณะนี้เนี่ยเขาต้องยกเลิกแล้ว ไอ้รัฐธรรมนูญคมช.นะฮะฉบับชั่วคราวอ่ะ เพราะว่าใช้50แล้ว แล้วหมายความว่าการทำงานของตุลาการรัฐธรรมนูญนั้นจะต้องมีการตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย วิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ นะฮะ โดยที่ ในนี้ระบุว่า ในระหว่างที่ยังไม่ได้มีการตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณานี่วรรคสุดท้ายนะฮะของศาลรัฐธรรมนูญให้ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจออกข้อกำหนด เกี่ยวกับวิธีพิจารณาและการทำคำวินิจฉัยได้ ให้ออกข้อกำหนด เกี่ยวกับวิธีพิจารณาและทำคำวินิจฉัยได้แต่ทั้งนี้ต้องตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญดังกล่าวให้เสร็จภายใน1 ปี นับแต่วันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ที่ฉันทราบมาว่านี่มันตั้ง กี่ปีแล้วยังไม่มีเลย แล้วถามว่าตุลาการหรือศาลรัฐธรรมนูญตาม รัฐธรรมนูญ50เนี่ย ก็ยังไม่ได้ออก นะฮะยังไม่ได้ทำพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเลย แล้วก็แปลว่าใช้ข้อกำหนด นะฮะ เกี่ยวกับวิธีพิจารณาคำวินิจฉัยเนี่ยอย่างนี้หมายความว่าอะไรเน้นว่าผู้รู้ทั้งหลายช่วยไปดูกันสักทีนะฮะเพราะไหนๆเราพูดเรื่องตุลาการรัฐธรรมนูญ แล้วยังต้องขอยืนยันว่า นปช. ยังรับคำร้อง ลายเซ็น ของการถอดถอนอยู่นะคะและยังตรวจสอบอยู่ด้านหนึ่งส่วนหนึ่งเราส่งไป ที่วุฒิสภา 20,000 กว่ารายชื่อก็เห็นมีคนพูดมาแว่วๆประมาณว่า ส่วนหนึ่ง ชื่อ อะไร ใช้ไม่ได้เพราะอะไรก็ตามแต่เรายังไม่ได้รับรู้ไม่เป็นไรหรอกค่ะเรายังมีเยอะ หลายคนก็อาจจะพูดเหมือนกับว่าเราไม่รู้เรื่องหรือยังไง ที่เรายื่นไปอ่ะ ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องเรารู้ว่าโอกาสถอดถอนท่าน ตามกระบวนการนั้นน่ะ มันคงเป็นไปไม่ได้ เพราะวุฒิสมาชิกที่มาจากการแต่งตั้ง หรือสรรหาที่วนเวียนอยู่ ในระบบ อุปถัมภ์อันเนี้ย ก็คงไม่โหวตให้ถอดถอนท่านหรอก แต่ นี่เป็นกระบวนการที่เราทำตามรัฐธรรมนูญ แล้วเราจะโยงไปถึงเหตุผลที่ว่า เหตุไฉน คุณจตุพร นะรวมทั้งแกนนำต่างๆจึงจะต้องถูกถอดถอน นะแต่นี่เรากำลังตั้งคำถามมาตรา 300 อยากจะให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้น ช่วยตอบสังคมด้วยว่า แล้วเมื่อไหร่ ท่านถึงจะตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญดังกล่าวที่รัฐธรรมนูญนี้บอกว่าให้เสร็จภายใน1 ปี แล้วเราก็ไม่รู้ว่า นี่กำลังใช้อำนาจอะไรอยู่เพราะว่า ท่านกำลังใช้บทบัญญัติ ของคมช.หรืออย่างไรรัฐธรรมนูญ49อย่างไรเขาเลิกแล้วนะเพราะฉะนั้น ขอตั้งข้อสงสัย ว่า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นนะ ใช้บทบัญญัติใด ในขณะนี้ เพราะว่าถ้าคำนึงถึงมาตรา300ของรัฐธรรมนูญแล้ว รัฐธรรมนูญ50ของท่านนี่แหละ เขาบอกว่าท่านต้องเขียนภายใน1 ปีนะเพราะนั้นแดนขอฝากเอาไว้ว่า ผู้รู้ทั้งหลาย ช่วยกัน นะวิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์หน่อย นะในประเด็นนี้ นะ นี่เป็นคำถามต่อตุลาการรัฐธรรมนูญ ดังนั้นอยากจะพูด ก่อนที่จะหมดนะฮะเพราะว่าไหนๆก็ เรามาพูดถึง สถานการณ์ปรากฏการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองรอบใหม่ รอบนี้ เริ่มต้น ที่ศาลรัฐธรรมนูญ ยับยั้งรัฐสภา ไม่ให้ลงมติวาระ3โดยกระดาษแผ่นเดียวจากเลขาธิการ จึงมีผลทำให้การเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอย่างกว้างขวางใหญ่โต และเป็นผลทำให้นปช.ไปที่หน้ารัฐสภา และ ไปรวบรวมรายชื่อที่นั่น และการรวบรวมรายชื่อที่นั่นแกนนำก็ผลัดกันขึ้นหน้าเวที นะเพื่อแสดงเหตุผลว่าทำไมถึงต้องมาถอดถอน มันไม่ได้เป็นเรื่องของการคุกคามใดๆนะ ไม่ได้มีการเอาคนไปไม่มีการพูดปลุกระดมตามคำ ฟ้องของเลขาธิการนะฮะศาลรัฐธรรมนูญซึ่ง เราก็ไม่รู้ว่าเขาเอาอำนาจใด มาถอดถอนคุณจตุพรนะฮะเพราะว่าคุณจตุพร กลายเป็นว่าถ้าคุณจตุพรพูดไม่ถูกอย่างใดอย่างหนึ่งคุณจตุพรก็ได้บอกแล้วว่าก็สามารถฟ้องโดยตรงได้เพราะนี่มันคนละคดีกัน อันนี้มันเป็นคดีผู้ก่อการร้าย นะฮะที่ คุณจตุพร มาจะถูกถอนประกันแต่ว่า ในส่วนเกี่ยวกับตุลาการรัฐธรรมนูญนั้นถ้าแม้ถ้อยคำนั้นน่ะ ไปหมิ่นศาลอย่างใดอย่างหนึ่งก็สามารถใช้สิทธิ์ฟ้องร้องได้อันนี้เป็นข้อโต้แย้งของคุณจตุพรว่า เลขาธิการก็ไม่มีอำนาจและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นควรจะใช้สิทธิ์ฟ้องหมิ่นประมาทเหมือนกับ กรณีที่ฟ้องคนอื่นๆและคุณจตุพรก็ยืนยันว่าตัวเองนั้น นะมิได้ คุกคาม นะมิได้คุกคามแต่การปราศัยนั้นก็เป็นการปราศัยเพื่อชี้เห็นความไม่ชอบมาพากล ในการที่อำนาจ ตุลาการรัฐธรรมนูญนั้นไปยับยั้ง รัฐสภา ซึ่งเป็นความคิดเห็นที่ เหมือนคนทั่วไปนะซึ่งดิฉันเองอยากจะแจ้งอีกอย่างหนึ่งในข้อสงสัยของตุลาการ ของศาลยุติธรรมนะฮะที่ว่าที่พวกเราไปกันหน้าศาลนั้นน่ะ คล้ายๆแน่นอนหนึ่งคุกคามสองเป็นการวางแผนร่วมกันจะจัดการศาลรัฐธรรมนูญหรืออย่างไรความจริงเราใช้สิทธิ นะฮะใช้สิทธิ ตามธรรมดา นั่นก็คือในการยื่นถอดถอนตามมาตรา 270 นะ เรารู้ว่ามันไม่ได้ผล แต่เราอยากจะบอกให้รู้ว่า ตามที่นักวิชาการและสังคมทั้งหลายมีความคิดเห็นนั้น ในความ อำนาจหน้าที่ที่บางคนเขาใช้คำว่าเหาะเหินเกินลงกา อันนี้เป็นภาษา อนุรักษ์นิยมนะคือเกินหรือทำตัวเหนือรัฐธรรมนูญหรือคำแถลงต่างๆของเราเรามีคำแถลงชัดเจนถึงเหตุผล เมื่อเป็นเช่นนี้ การที่เราไปที่หน้ารัฐสภาก็ทำตามสิทธิเสรีภาพและที่ดิฉันอยากจะพูด นะในครึ่งแรกนี้ที่สำคัญก็คือว่า เราไม่ได้มีการวางแผนอันใด ว่าใครพูดหัวข้อใดหัวข้ออะไรหัวข้ออะไร คือ แกนนำนปช.เป็นเสรีชน ต่างคนต่างมา ต่างคนต่างมีวิธีคิด มีวิธีพูดมีวิธีทำงานที่ไม่เหมือนกัน บางคน นะอาจจะเคยเป็นดารา บางคนอาจจะเคย แสดงนะ ให้คน สนุกสำราญในเชิงตลกก็มี บางคนก็เป็นนักการเมือง บางคนก็ มาจากนักวิชาการ คือมาจากหลายแบบ นะเพราะฉะนั้น ทุกคนเป็นเสรีชนไม่มีใครรู้หรอกว่าใครจะไปพูดว่าอะไร แล้วหลายคนอย่างอาจารย์ธิดาเนี่ยไปมองเห็นหน้าคนก่อนแล้วถึงจะนึกว่าจะพูดอะไร แต่อาจจะอยู่ในประเด็นหลักเหมือนกันเท่านั้นเอง ครึ่งนี้เราคงต้อง หยุดเอาไว้เพียงแค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันครึ่งหลังค่ะ